สวัสดีฮะ อยู่กับผมนิวศราวุฒิคงมีคุณครับทุกคน แก โอ้ โอ้ หมายโทรศัพท์ เปิดเสียงแล้วไม่ใช่เหรอ เสียงไม่ขึ้น แสดงว่าเสียงเพลงโดนปิด เสียงเพลงออฟบ่ได้ เสียงเพลงออฟบ่ได้เลยทีเดียว อุ้ย ลืมไปดูเลยของครับที่ผมครับ เสร็จยัง ใช่ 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 เรากลับมาครับของ โอ้ โอ้ my god อ้วนเห่าแล้ว เมื่ออ้วนเห่า ผมจะปลูก จากนั้นคือ เจ้าหนูน้อยอ้วน หยุดบัดเดี๋ยวนี้อ้วน หยุด อ้วนขอร้อง ก็ได้ พากย์เสียงให้ด้วย ฮะ โอ้ไม่ ใช้เบิดแล้วเหรอ ไม่ใช่สิ เหลือสามครั้งในการวาร์ปมาดูของ ซื้อของขาย เออ อะไรวะ เขาเห่ากันเพียบเลย ว้าว ยึดโกเลม เอาไป ตัวอะไรมีประโยชน์ผมก็เอา ครับ เหลือตัวไหนอีก เหลือฮอทดอก ฮอทดอก อยู่ไหน อ๋อ ฮอทดอกอยู่นี่ เสียงเห่า โอเค โตแล้ว เอาไปครับได้ ของขาพ่อครับของขาพ่อ แต่นี้ไม่ใช่ กระบอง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  นี่ไงกระบองเพชร ต้นกระบองเพชร มา เอากันเลย อันนี้นะฮะเป็นอันที่เรายังไม่ได้ครับ ใจ โอ้แพง และทำนาด้วย ยอดจริงๆครับ ลืมหวัดดีคือ ลืมหวัดดีเลย สวัสดีครับทุกคน ถามว่า วัน เหลืออีก2วัน O and Garden จะอัปเดตนะฮะ ก็รอคอยได้เลยนะฮะ โอ้ เสียงไรอะ โปรโมทแอปอ่ะ ยังไม่ได้พูดถึงแอปเลยนะ จะโปรโมทตอนนี้ไม่ได้นะ ถามว่าไม่ถ่ายในแอป gaming ให้ดูไปเลยครับ อ๋ออันนี้ ไม่น่าจะได้นะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ยิน แต่เดี๋ยวลองเอา live stream ถ่ายดู ถ้า live stream พูดแล้วได้ยิน ก็น่าจะได้ โอ้ ขึ้นเยอะเลย ขึ้นเยอะเลย ผมว่า จบคลิปเพียงเท่านี้ล้อเล่น เย้ ถ่ายคลิป มาหยัง
เพราะว่าหมากอยู่ไหนเนี่ยพ่อน้อยๆน่ะดีบ่
ยังไม่รู้ไม่ชี้
ลูกหล่าเอาโทรศัพท์ใส่ในอัน นั่นน่ะเห็นมา พ่อมา
บ่นะ
พ่อน้อยๆดอกพ่ออันหูยืมน่ะแม่เอาใส่ในเนี่ย
บ่เห็นนะ
ที่อันบักหล่าเอาโทรศัพท์ใส่ในนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เออนั่นน่ะ
บ่เห็น จะเห็นได้จังเลย
ไปใส่เสียไม่เห็น
บลูเบอร์รี่ ผมทำให้โตตอนนี้ก็ยังได้ ทำให้โตคนเดียว เดี๋ยวจะลอง เอา live stream ไปถ่ายใน gaming ดูนะฮะ ว่าจะได้ไหม ถ้าได้ก็เป็นถือว่าเป็นโชคดีนะฮะ ถ้าถ่ายที่แบบเป็น live stream และได้ยิน ก็ น่าจะดีใจนะดู จะได้ ทำความ รู้จักแต่ละคนไปเลย ใช่ใช่ใช่ทำความรู้จักแต่ละคนไปเลย ขาย สัก8 นาทีไหม8 นาทีหรือเท่าไหร่ดี8 นาที8 นาทีพอ แค่นี้ก็พอละ แบตเหลือน้อยพอดีเอาไปคุย เยอะเกินไปหน่อยขอโทษทีทุกคน ที่เอาไปคุยเยอะ และนำเหนือตอนพี่แมวไม่กินข้าว ไม่กินข้าวอีกแล้ว ไปถามทีไรไม่ได้กินข้าวตลอดเลย ถามกี่รอบก็ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะพี่แมว ถามว่าพี่แมวคือใครพี่แมวก็พี่กัน กันไหนครับพี่ เดี๋ยวอันนี้ ค่อยรู้จักทีหลังนะคนดู ไปดูในใต้คอมเมนต์เอา ไปดูในใต้คอมเมนต์เอานะฮะ ว่าคือใคร พี่มิ่งเปลี่ยนเสียงได้กี่เสียงครับ ได้เยอะอยู่ค่าเสียงผมไม่แหบนะ แต่ <coughs> เสียงผมแหบ ถ้าเสียงผมไม่แหบก็ พูดเสียง เปลี่ยนเสียงได้เต็มที่ครับ แบบว่าเราอาจจะแบบว่าทำ ไม่ค่ะสองคนต่อสู้กันอะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็พากย์เสียง แน่จริงก็เข้ามาสิ เอาชนะฉันให้ดูหน่อยละกัน <laughs> แน่จริงก็เข้ามา เนี่ย ได้ไหมพอได้ไหม พอได้ไหมทุกคน เอ้ย ทุกคน คนดู อะไรอะอะไรอะนั่นอะไรด้านหลังอะ ไอ ต่อเลน นั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ ชมมายากลให้ดูเลย แล้วกัน มายากลก็คือกระโดดตก อันนี้ไปเลย และผมก็จะไม่วาร์ปเลยนะเพราะผมตกลงไว้ ผมจะวาร์ปไปตรงนั้น โดยที่ไม่ต้องกดตรงนี้ เห็นปะ ไม่กดอะไรเลยนะ โอเคพอเล่นมากพอละจบ